สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้าสวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกันกับอีเจ๊พาเพลินดูสิคุ้นไหมคะเพื่อนๆจ้า เจ๊เคยลงคลิปไปแล้วเนาะ วันนี้เจ๊จะพามา ชม สวนผักอีกแล้วสวนผักน้องปาล์มนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะเข้าไปดูกันเลยค่ะ แทนแทนเพื่อนๆจ้าดู โอ้ย ว้าวทำไมมันร่มรื่นอย่างนี้ นี่งวดที่แล้ว อุ้ยข้างบนนี่ยังไม่ขึ้นขนาดนี้เลยนะเพื่อนๆงวดที่แล้วน่ะ อันนี้คืออะไรของเขาอ่ะเดี๋ยวต้องมาถามน้องเขาค่ะเพื่อนๆจ๋าดู โอ้ย เสียงจะก้องก้องหน่อยนะคะ อันนี้คือลูกอะไรอ่ะ เดี๋ยวเจ๊ต้องถามน้องเขาเนาะดู โอ้ยลูกเยอะมากดู ว้ายลูกอะไรอ่ะ ทำไมไม่คุ้นเลยอ่ะ <laughs> หรือว่าไม่เคยเห็นเจ๊จ๋า เจ๊จ๋าไปอยู่ไหนมาเจ๊ ดู ว้า ลูกอะไรคะ ไปเดี๋ยวไปชมกันต่อค่ะ ขอนำเสนอเลยจ้ามะเขือ ยาวเพื่อนๆดูโอ้โหดู โอ้ยถ้าเกิดว่าใครไม่รีบจองนะหมดเด้อนี่เด้อหมด ดูนู่น ไปเพื่อนๆนู่นดู เย่เราไม่อดแล้วเพื่อนๆจ้าสวีเดน มีมะเขือยาวขายแล้วเด้อเพื่อนๆจ้า ดู เดี๋ยวสำหรับการติดต่อน้องปาล์มเนาะเดี๋ยวเจ๊จะลง ใต้คลิปไว้ให้เนาะ โอ้ยเพื่อนๆดูรีบจองเลยนะใครชอบกินเนี่ย อันนี้เป็นอาหารที่เจ๊ชอบมากๆเลยนะเอาไปผัดเป็นแบบผัดกับหมูสับใส่ใบโหระพาเพื่อนๆโอ้ยเจ๊เลยชอบหลายเด้อ มันเป็นอาหารโปรดของเจ๊ชนิดหนึ่งเลยนะจ๊ะ นี่ โอ้ยเพื่อนๆโอ้ยเยอะมากดู อุ้ยต้องขอโทษนะที่จะต้องแบบเอาถ่ายเน้นๆให้ดูนะเพื่อนๆดูโอ้ยสวยจริงๆ โอ้ยสวยกรี๊ดเลยเจ้เนี่ย เจออะไรก็แบบเห็นแบบโอ้โหน่าทึ่งน่าทึ่งเพื่อนๆแบบ โอ้ยมันน่าทึ่งจริงดู ปอดยาวจริง ดู โอ้ยลูกนี้เจ๊จอง ลูกนี้เจ๊จองเจ๊จะเซ็นอนุมัติเอาไว้ <laughs> เจ๊เก็บไปเลยแล้ววันนี้ เพื่อนๆดู โอ้ยนะตุ๊ด ทิศจ้ะ <laughs> ไม่ใช่พริกนะจ๊ะที่รักมันคือมะเขือยาวเพื่อนๆดู นู่นเยอะมากดู โอ้ยนี่มันเป็นแบบ ความขยันของน้องปาล์มเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ใครอยากจะจองก็เดี๋ยวเจ๊จะลงคลิปให้เนาะน้องก็จะส่งให้ทางไปรษณีย์ด้วยนะ นี่ดู โอ้ย ปาติโท งามหลายเพื่อนๆเนาะเจ๊ก็จะถ่ายให้ดูแบบ นู่นเพื่อนๆส่องเอาเองนะนู่นเลยไปไกลๆนู่นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น แผ่นจับแมลงนะเพื่อนๆนะ คือน้องเขาก็มีไอเดีย มาดักจับแมลงแบบนี้เนาะนู่นเยอะมากเพื่อนๆโอ้ยใครรีบจองนะ นี่นะก็จะมี น่าจะ อุ้ยจะกล้าพูดไหมเนี่ยน่าจะพอ หลายท่านเลยแหละค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วเดี๋ยวนี้อุ้ยเจ๊แอบเห็น นี่มีมะเขือเปราะด้วย เดี๋ยวมะเขือเปราะนั่นอยู่ทางนู้นเลยเพื่อนๆนี่ ก็มีเหมือนกันนะเพื่อนๆมะเขือเปราะจ้า มะเขือเปราะนี่เพื่อนๆเห็นไหมว้าวว้าวว้าว ว้ายไปดูกันค่ะ นี่ดู เพื่อนๆดู ใหญ่มากลูกนี้เจ๊จองเลยนี่ เอาไปจิ้มน้ำพริกเพื่อนๆว้าวใหญ่จริงๆดูโอ้โหอุ้ยอุ้งมือเลยอ่ะดู ป๊อดกำไม่มิดเพื่อนๆจ๋า นู่นเพื่อนๆไปดูกันนะมะเขือพวงโอ้มะเขือ เปราะนี้ต้องรีบจองกันเลยนะเพราะว่าหมดเร็วมากจ้าที่รัก นี่ ดู แล้วที่ยังกำลังดอกก็มีนะ โอ้ย นั่นเลยค่ะให้ดูแบบพอประมาณเนาะเพื่อนๆจ๋าไปดูกันต่อค่ะ อุ้ยด้านนี้ก็คือ แมงลักโหระพา
กระเพราเพื่อนๆจ๋า อุ้ย
ดูนี่ดูแมงลักเดี๋ยวเจ๊จะเก็บไปต้มเห็ดนะคะ ไปแกงเห็ด แล้วก็นี่ไง นี่เป็นคะน้า ต้นใหญ่มากนี่ เจ๊จำไม่ได้ว่าเขาเป็นพันธุ์อะไรเนาะจำไม่ได้อีกแล้วขี้ลืมจุง นี่โอ้โหพริกแต่ที่อันนี้น่าจะปลูกไว้เป็นพันธุ์นะเพื่อนๆนะ อันนี้เขาจะไม่ปะปนทางอื่นเลยอันนี้เขาปลูกเอาไว้เป็นพันธุ์เด้อ อุ้ยดูเยอะมากว้ายเพื่อนๆไปดู นี่คือตะไคร้เพื่อนๆน้องเขาลองปลูกนะเนี่ย ว้ากอใหญ่มากเพื่อนๆอ๋อดู อุ้ยเดี๋ยวเจ๊จะสั่งไปเก็บเอาไว้ดูอุ้ยกอใหญ่มากงามมากๆเพื่อนๆสวยจริงๆดูเขียวอื้อเลยนู่น ยาวมากจ้า นู่นคุณดูมะละกอซะก่อนนั่นต้นมะละกอ โอ้ยไปไปดูต่อ นี่คือแตงไทยบ้านเราเพื่อนๆนี่คือแตง นี่คือแตงเมืองไทยเพื่อนๆ เป็นน้ำหนามด้วยดู เนี่ยดูว้าใหญ่มากเลยดู นู่นดู อ้วเลยเพื่อนๆออกลูกด้วย <laughs> ออกลูกเยอะเลยดู โอ๊ย เป็นตาสะอ้อนบอนู่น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 อยู่ดูห้อยอยู่ข้างบนนู่น ป๊าดเพื่อนๆออกแล้วออกแล้วนี่ อันนี้แสดงว่าน้องเขาเอาไว้เป็นพันเพื่อนๆจ๋า ถ้าใหญ่ๆแบบเนี้ยน้องเขาจะเอาเป็นไว้เป็นพันเด้อ นี่ดูลูกนี้ นี่ดูลูกนี้นี่ นี่ นี่อันนี้น้องน่าจะเก็บเอาไว้เป็นพันเพื่อนจ๋านี่ ว้าใหญ่มากเลยดู ว้าใหญ่จริงๆดู อ้วเลยนู่นดู ดูห้อย ห้อยเอาไว้เดี๋ยวเราจะไปดูอันนี้ก็เป็นพริก พริกอะไรเนี่ย พริกชี้ฟ้าบอก โอ้ยโหระพาผักบุ้งเพื่อนๆนั่นเต็มเลยนะ มีผักจิปาถะเลยนู่นใหญ่มากเพื่อนๆเยอะมากค่ะ ถั่วฝักยาว สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ใครจะสั่งก็เดี๋ยว ลง หมายเลขไว้ให้โทรศัพท์ติดต่อ แต่ต้องถามนะต้องถามก่อนนะว่ามีไหม เพราะว่าอันนี้น่าจะเอาไว้พันดู ยาวมากยาวเฟื้อยเลื้อยอย่างแรงนะจ๊ะ โอ้โหดู เยอะมากถั่วฝักยาว เพิ่งเคยเห็นเป็นที่แรกในสวีเดนเนาะที่ปลูก ไปดูกันเลยนี่คือใบบัวบก ใบบัวบก นู่นดูเลยนะจ๊ะเอาละคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้แหละค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย นะจ๊ะโอ้ย ทนไม่ได้แล้วเด็ดอันหนึ่ง เด็ดอันหนึ่ง นี่แน่ ไปจ้าไปเจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ นี่มาเก็บกัน ถั่วเอาไปตำนี่ ทันบ่ตำเนี่ย เดี๋ยวได้พริกไปจะไป ตำไม่เคยทันงวดที่แล้วก็ตำไม่ทัน แล้วบอกว่าเอาไปตำไม่ก็กินเล่นหมดเนี่ย <laughs> ให้ไปน้อยเกินน่ะตอนนั้นน่ะเห็นปะ อู้
แต่ไม่ทันนึกว่ามันเสีย
ไม่กินหมด โอ้ยาวมากเลยนี่ใคร นี่ดู น้องเขาเก็บให้ โอ้ยดีจังเลยนะที่นี่ไม่ต้องเก็บเองเพื่อนจ๋า ชอบตรงนี้แหละ อุ
ไอ้สีเขี้ยวนี่เขาว่ามันแข็ง
ยนี่ดู เขียวแล้วอันที่อ่อนๆเนี่ยสีอ่อนเนี่ยล่ะ
มันมีสองพัน สีออกขาวๆหน่อยอันนี้ก็อร่อยนี่ก็อร่อยโอ้ยมันหลุดชิมได้
จะนุ่มบ่ มันจะนุ่มนิดหนึ่งใช่ไหมนุ่มยังไง ถั่วยังไงเนี่ยนุ่ม
มันหวานพี่
นี่หวานดูเพื่อนๆเว
ตอนนั้นมัน้ใกล้จะหมดแล้วนะมันไม่ค่อยสวย
ยเก็บจากสวน นี่เหรอ
ตอนแรกมันยาวเป็นครึ่งเม็ด มันหวานนะพี่
หวาน นี่ใครจะสั่งนะ เดี๋ยวจะ
ปีนี้น่าจะไม่เก็บ
จดเอาไว้ให้ อันนี้ขอทำพันธุ์ก่อนไง <laughs> เก็บทำพันธุ์
ปีหน้า จัดเต็ม
อันนี้ต้องเก็บเป็นพันไงเพื่อนๆนี่ดู ต้องแบบรอเก็บพันธุ์ก่อน นี่ดู อุ้ยนี่เอานะเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะเพื่อนๆจ๋า งานนี้ขายเท่าที่มีนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าใครมาช้าก็เจ๊พาเพลินหมดนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าดูโอ้โหยาวมาก โอ้ ยาวจริง เจ๊ใจเย็นนะเอาไว้ให้เพื่อนๆทางอื่นด้วยเด้อ แต่ใบเริ่มร่วงแล้วนะ
มันเริ่มอันวายแล้วทีเนี้ยรอบที่แล้วเยอะมาก
เริ่ มวายแล้วเพราะว่า นี่ดู
มันหลายเดือนแล้วเนี่ย
ใช่เพราะว่ามันจะเรารอเป็นพันแล้วไงใช่ไหม นี่ดูปุ๊
เก็บไปแล้ว
นี่อยากได้ขาวๆแบบนี้นี่โอ้ ยาวจริงๆ เกิดไม่ทันแม่ค้ากินเองไงจ๊ะ นี่โอ้ยาวมากเลยโอ้โหเคยเห็นไหม ถั่วยาวเป็นเมตรอะ เห็นไหมเป็นเมตรเลยนู่น จะยาวไปไหนแบบนี้เก็บไว้เป็นพันหน่อ นี่ดูว้า นี่เสร็จ เอาจ้านี่ใครไม่ตามเจ้เด้อผักเบิร์ดเด้ <laughs> ผักหมดนะ มีเวลาให้มาเก็บ ก็รีบมากันเด้อต้องว่องไวนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าไม่งั้นหมดนะจ๊ะ ปล่อยเลยนะจ๊ะนี่ อันนี้เด็ดเอา อันนี้เขายัง
ถ้าอยากมันเด็ดได้
ไม่มีเม็ดใหญ่
พี่มันโมน
อู้ยาวมากๆเลยนี่แค่นี้ตำได้แล้วครกหนึ่งนี่